กันยานะคะโอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลยจ้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายจ้า เดี๋ยวกัญญาก็จะพาเพื่อนๆไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะงามแล้วก็บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆกัญญาและก็น้องสุนัขก็จะพาเพื่อนๆมาชมบริเวณรอบเกาะอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆกัญญาและก็น้องสุนัขก็จะพาเพื่อนๆมาชมบริเวณรอบเกาะอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ้า
ขอบคุณทุกความห่วงใยให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกความห่วงใยให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า
นะคะเพื่อนๆจ๋าต้นไม้ก็เยอะมากๆหญ้าก็สวยงามแล้วก็ผลไม้
งามแล้วก็บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจกัญญานะคะโอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลยจ้านะคะ
ก่อนที่กัญญาจะพาเพื่อนๆไปชมรอบเกาะนะคะขอนั่งพักนิดนึงให้หายเหนื่อยก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าบริเวณรอบเกาะนี้ก็จะมีอะไรก็ให้เพื่อนๆได้สัมผัสบริเวณนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะว่าสวยงาม
ขนาดไหนเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมความสวยงามขอบคุณทุกความห่วงใยให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า กัญญานะคะโอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลยจ้านะคะ
หรือว่าจะเป็นสถานที่ให้น้องสุนัขมาเดินด้วยนะคะใครที่หิวข้าวหรือว่าต้องการปิกนิกอะไรก็สามารถมานั่งกินแถวนี้ได้
กัญญาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับกัญญาวันนี้ทุกคอมเมนต์มีความหมายกับกัญญามากมายเลยนะคะก็มาส่งกำลังใจด้วยธรรมชาติสวย
งามเลยทีเดียวกัญญากับน้องสุนัขชอบมานั่งตรงนี้มากๆเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้กัญญาก็อยู่ ใกล้แม่น้ำแล้วนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายจ้า เดี๋ยวกัญญาก็จะพาเพื่อนๆไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะขอบคุณทุกความห่วงใยให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกความห่วงใยให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า งามและบรรยากาศค่ะเพื่อนๆจ้าสวยงามจริงๆบรรยากาศไม่ต้องถามหานะคะว่าเป็นยังไงสวยงามอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะแต่สำหรับ
ก็ให้เพื่อนๆได้สัมผัสบริเวณนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะว่าสวยงาม
ขนาดไหนเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมความสวยงามขอบคุณทุกความห่วงใยให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า
ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ให้หลายๆท่านมานั่งพักผ่อนหย่อนกาย หรือว่าจะเป็นดอกไม้ที่สวยงามบริเวณนี้
ขอบคุณทุกความห่วงใยให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายจ้า เดี๋ยวกัญญาก็จะพาเพื่อนๆไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะกัญญานะคะโอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลยจ้านะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใยให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า
ก็ให้เพื่อนๆได้สัมผัสบริเวณนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะว่าสวยงาม
ขนาดไหนเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมความสวยงาม
เลยทีเดียวกัญญากับน้องสุนัขชอบมานั่งตรงนี้มากๆเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้กัญญาก็อยู่ ใกล้แม่น้ำแล้วนะคะ
กัญญานะคะโอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลยจ้านะคะก็โขดหินจะสวยงามมากๆกัญญาหาพาเพื่อนๆสัมผัสกับแม่น้ำแล้วก็สัมผัสกับโขดหินที่สวยงามเลยนะคะตอนนี้นะ
ไม้ก็เยอะมากมายโดยเฉพาะแอปเปิลเล็กๆที่กัญญาชอบทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะบริเวณนี้ค่ะมีหลายต้นมากๆจ้า สวยงามที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ให้หลายๆท่านมานั่งพักผ่อนหย่อนกายหรือว่าจะเป็นดอกไม้ที่สวยงามบริเวณนี้หรือว่าจะเป็นสถานที่ให้น้องสุนัขมาเดินด้วยนะคะใครที่หิวข้าวหรือว่าต้องการปิกนิกอะไรก็สามารถมานั่งกินแถวนี้ได้หรือว่าจะเป็นสถานที่ให้น้องสุนัขมาเดินด้วยนะคะใครที่หิวข้าวหรือว่าต้องการปิกนิกอะไรก็สามารถมานั่งกินแถวนี้ได้
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายจ้า เดี๋ยวกัญญาก็จะพาเพื่อนๆไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะก็โขดหินจะสวยงามมากๆกัญญาหาพาเพื่อนๆสัมผัสกับแม่น้ำแล้วก็สัมผัสกับโขดหินที่สวยงามเลยนะคะตอนนี้นะ เพื่อนๆจ้าตามกัญญามาเลยจ้านะคะว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงค่ะบริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วกัญญานะคะโอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลยจ้านะคะขอเพื่อนจ้าตามกัญญามาเลยจ้านะคะว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงค่ะบริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้ว
สวัสดีจ้าเพื่อนๆกัญญาและก็น้องสุนัขก็จะพาเพื่อนๆมาชมบริเวณรอบเกาะอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ้า
ก็โขดหินจะสวยงามมากๆกัญญาหาพาเพื่อนๆสัมผัสกับแม่น้ำแล้วก็สัมผัสกับโขดหินที่สวยงามเลยนะคะตอนนี้นะ กันยานะคะโอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลยจ้านะคะ
นะคะเพื่อนๆจ๋าต้นไม้ก็เยอะมากๆหญ้าก็สวยงามแล้วก็ผลไม้
กันยานะคะโอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลยจ้านะคะ
นะคะเพื่อนๆจ๋าต้นไม้ก็เยอะมากๆหญ้าก็สวยงามแล้วก็ผลไม้ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ให้หลายๆท่านมานั่งพักผ่อนหย่อนกายหรือว่าจะเป็นดอกไม้ที่สวยงามบริเวณนี้
งามและบรรยากาศค่ะเพื่อนๆจ้าสวยงามจริงๆบรรยากาศไม่ต้องถามหานะคะว่าเป็นยังไงสวยงามอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะแต่สำหรับก็โขดหินจะสวยงามมากๆกันยาหาพาเพื่อนๆสัมผัสกับแม่น้ำแล้วก็สัมผัสกับโขดหินที่สวยงามเลยนะคะตอนนี้นะ ก็โขดหินจะสวยงามมากๆกันยาหาพาเพื่อนๆสัมผัสกับแม่น้ำแล้วก็สัมผัสกับโขดหินที่สวยงามเลยนะคะตอนนี้นะ งามและบรรยากาศค่ะเพื่อนๆจ้าสวยงามจริงๆบรรยากาศไม่ต้องถามหานะคะว่าเป็นยังไงสวยงามอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะแต่สำหรับเพื่อนๆจ้าตามกันยามาเลยจ้านะคะว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงค่ะบริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้ว
ไม้ก็เยอะมากมายโดยเฉพาะแอปเปิลเล็กๆที่กัญญาชอบทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะบริเวณนี้ค่ะมีหลายต้นมากๆจ้า สวยงามก็ให้เพื่อนๆได้สัมผัสบริเวณนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะว่า
สวยงามขนาดไหนเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมความสวยงาม
สวัสดีจ้าเพื่อนๆกัญญาและก็น้องสุนัขก็จะพาเพื่อนๆมาชมบริเวณรอบเกาะอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ้างามเลยทีเดียวกัญญากับน้องสุนัขชอบมานั่งตรงนี้มากๆเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้กัญญาก็อยู่ ใกล้แม่น้ำแล้วนะคะ
กัญญาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับกัญญาวันนี้ทุกคอมเมนต์มีความหมายกับกัญญามากมายเลยนะคะก็มาส่งกำลังใจด้วยธรรมชาติสวยงามแล้วก็บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ
ก็ให้เพื่อนๆได้สัมผัสบริเวณนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะว่า
สวยงามขนาดไหนเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมความสวยงามขอบคุณทุกความห่วงใยให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า
ไม้ก็เยอะมากมายโดยเฉพาะแอปเปิลเล็กๆที่กัญญาชอบทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะบริเวณนี้ค่ะมีหลายต้นมากๆจ้า สวยงามก่อนที่กัญญาจะพาเพื่อนๆไปชมรอบก่อนนะคะขอนั่งพักนิดนึงให้หายเหนื่อยก่อนนะคะเพื่อนๆจ้าบริเวณรอบเกาะนี้ก็จะมีอะไร สวัสดีจ้าเพื่อนๆกัญญาและก็น้องสุนัขก็จะพาเพื่อนๆมาชมบริเวณรอบเกาะอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ้า
ขอบคุณทุกความห่วงใยให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ กัญญาและก็น้องสุนัขก็จะพาเพื่อนๆมาชมบริเวณรอบเกาะอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ้า
งามและบรรยากาศค่ะเพื่อนๆจ้าสวยงามจริงๆ บรรยากาศไม่ต้องถามหานะคะว่าเป็นยังไงสวยงามอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะ แต่สำหรับ
ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ให้หลายๆท่านมานั่งพักผ่อนหย่อนกาย หรือว่าจะเป็นดอกไม้ที่สวยงามบริเวณนี้ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ กัญญาและก็น้องสุนัขก็จะพาเพื่อนๆมาชมบริเวณรอบเกาะอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ้า